ได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณครับ
โอ เยโอเยโอโอเย
โอ้ย
โอเยโอโอเย
อยู่เฉยๆดินุ๊กเดี๋ยวรถล้ม
โว้ยล้มแค่นี้ไม่ตายหรอกนะแกก็ขับให้มันดีๆดิ
โอ้
โอ้ยนิวรอฉันด้วยสิ เฮ้ย โอ้ย
แกจะเบรกทำไมไม่บอกวะฉันเจ็บนะเว้ย
นั่นดิแกจะเบรกกระทันหันทำไมเนี่ย นั่นปีใหม่นี่
แกรู้จักได้ยังไงอ่ะ
ก็นั่นน่ะดาวเด่นมหาลัยเลยนะ
นิว นิว ไอ้นิว
โอ๊ย มีอะไรนุ๊ก
ฉันเรียกแกตั้งนานไม่ได้ยินหรือไงมัวแต่เหม่ออะไรอยู่ได้
นั่นแน่ หรือว่าแกแอบชอบปีใหม่ใช่ไหม
เออฉันชอบปีใหม่
ชอบก็จีบไปเลยดิถ้าแกช้านะโดนหมาคาบไปกินเว้ย
เออ เอาก็เอาวะ
เฮ้ย
เพื่อนผู้ชายเพียงหนึ่งเดียวในแก๊งกำลังจะมีแฟนแล้วนะเนี่ย นก นก เหม่ออะไรเนี่ย
เปล่าอ่ะไม่มีอะไร
เออว่าแต่แกกับนิวอ่ะก็สนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆนี่ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดตัวติดกันแล้วแกเคยคิดจะชอบนิวมันบ้างปะ
ไปคุยกับปีใหม่มาเป็นยังไงบ้างล่ะ
ปีใหม่เขาก็ น่ารักกว่าที่คิดนะ
อืมก็ดีแล้วแต่จากที่ฉันเห็นอ่ะฉันว่าปีใหม่เขาก็สนใจแกเหมือนกันนะ
จะว่าไปฉันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
แหละหลงตัวเอง
งั้นไปละพรุ่งนี้เจอกัน
อืม บาย
โอ้ยกลับบ้านช้าอีกแล้ว
มานี่เลยนะไอ้นิว กลับบ้านช้าอีกแล้วนะ ต้องให้แม่คอยตีทุกวันเลยหรือไง
โหแม่ จะตีทุกวันอะไรขนาดนั้นน่ะ ตีตั้งแต่เด็กจนโตแล้วนะ
ก็แกกลับช้าทุกวัน ทำตัวให้เหมือนลูกบ้านอื่นบ้าง
แล้วทีแม่ล่ะ ไม่เคยเป็นเหมือนแม่บ้านอื่นบ้างเลย แม่นุกนะ ไม่เคยตีนุกสักแอะตัวเองอะตีเอาตีเอา
หืม ไอ้นิว
ทำไมวันนี้กลับบ้านช้าจังอะลูก แล้วนี่หิวไหม
ไม่หิวค่ะ หนูกินกับเพื่อนมาแล้ว
ไปกินกับเพื่อน หรือไปกินกับแฟน
แฟนอะไรล่ะคะแม่ หนูไปกินกับนิวแล้วก็หมวยนั่นแหละ
แหม แม่ก็แค่แซวเล่นเอง แล้วนี่เมื่อไหร่จะมีแฟนละเรา มีหนุ่มๆ หรือสาวๆมาจีบบ้างไหม
พูดอะไรของแม่เนี่ย หนูไม่คุยกับใครทั้งนั้นแหละ ไม่คุยกับแม่ด้วย
ถ้ามีแฟนเมื่อไหร่อย่าลืมพามาเจอแม่ด้วยล่ะ
แกบล็อกตาสีนี้แก้มควรสีอะไรดีอะ
บล็อกตาชมพู แก้มส้ม ปากสีแดง ฉันว่าจึ้ง
บล็อกตาไปทาง แก้มไปทาง ปากไปอีกทาง มันจะสวยกี่โมงฮะ นี่แกแกล้งฉันเหรอนุก
ก็สวยดีออก นี่ ช่วยเลือกสีลิปให้หน่อยสิ นิว นิว
ฮะ เรียกสะดังเลยมีอะไร
ฉันบอกว่าช่วยเลือกสีลิปหน่อย
แล้วมันต่างกันยังไงอะ
โอ้ยแกตาบอดสีหรือไงเนี่ย ก็เห็นอยู่เนี่ยว่ามันคนละสี
มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ก็เลือกเอาสักแท่งสิ
ฉันไม่กล้าทาที่ปากตัวเองอ่ะ กลัวมันไม่ถูกใจ งั้นลองที่ปากแกละกัน
เอ้ย เดี๋ยวนุก จะมาทาปากฉันได้ไงเรา ฉันเป็นผู้ชายนะเว้ย
สมัยนี้ผู้ชายแต่งหน้าเยอะแยะ ดาลงดาราเขาก็แต่งกันทั้งนั้นแหละ มา
จริงเหรอ
จริง เดี๋ยวฉันลองทาให้ มา
แน่ใจเหรอนุก
อย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวก็เลอะหรอก อืม
เออว่ะ พอทาแล้วก็ดูธรรมชาติดีนะ ไม่เหมือนตอนแรก ปากยังซีดอยู่เลย
ใช่ไหมล่ะ มา เติมอีกหน่อย
โอ้ยพวกแกส่งบอลให้ฉันบ้างดิ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย เตะบอลอะไรของพวกแกวะ ไม่เห็นเหรอว่ามีคนนั่งอยู่อ่ะ
<laughs> โทษทีว่ะไม่เห็นว่าสาวๆนั่งเสริมสวยกันอยู่อ่ะเฮ้ยเก็บบอลให้หน่อยเดตุ๊ด
เรียกใครตุ๊ดวะ
ก็แกไงตุ๊ดเห็นนั่งมองผู้ฉันเตะบอลอยู่ต้องนานทีแรกก็คิดว่าอยากจะเล่นด้วย ที่ไหนได้ก็แอบส่องความหล่อของผู้ฉันนี่เอง
แหวะไม่เห็นจะหล่อเลย
แหมปากดีตั้งนะไอ้พวกตุ๊ด
เฮ้ยก็บอกแล้วว่าฉันไม่ใช่ตุ๊ด
อ๋อไม่ใช่ตุ๊ดแต่ทาปากแดงกว่าแม่ฉันอีกว่ะ
ฉันน่ะชายแท้ทั้งแท่งเว้ยและอีกอย่าง ฉันก็มีแฟนแล้วด้วย แล้วแฟนฉันก็โคตรสวยเลย
อีกอย่างฉันมีแฟนแล้วด้วยแฟนฉันโคตรสวยเลย
เฮ้ย พวกแกคงไม่รู้จักปีใหม่ดาวมหาลัยสินะนั่นน่ะแฟนฉันเว้ย
เมื่อกี้แกว่าไงนะ แกบอกว่าปีใหม่เป็นแฟนของแกงั้นเหรอ
ใช่ ฉันกำลังจีบปีใหม่อยู่แล้วทีนี้ก็เชื่อแล้วสินะว่าฉันไม่ได้เป็นตุ๊ด เฮ้ย หัวเราะอะไรกันวะฉันไม่ได้โกหกนะเว้ย
นี่น้องหนูพี่จะบอกอะไรให้นะปีใหม่อ่ะแฟนพี่ โถโถโถ อึ้งอึ้งไปเลยอะดิ
ตัวเองคะถึงใครเขาจะมโนว่าปีใหม่เป็นแฟนเขาแต่ในใจปีใหม่อ่ะก็มีแค่นายสุดหล่อคนเดียวนะคะ
น้องปีใหม่ของพี่หัวใจของพี่ก็มีแค่น้องปีใหม่คนเดียวเลยนะ
แหมที่รักดูสิอายเขามีแต่คนมองเรากันเต็มเลยอะ จะรีบไปไหนล่ะคะสุดหล่อไม่อยากได้ปีใหม่เป็นแฟนแล้วเหรอคะ
นิว นิวแกจะรีบไปไหนอะ
รีบตามไปเร็วรีบตามไปเร็ว
นิว นิวลูก ไอ้นิว เป็นอะไรเนี่ยทำไมช่วงนี้เหม่อบ่อยจัง แล้วมานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้ไม่ไปบ้านนุกเหรอหรือว่าทะเลาะกัน
เปล่าแม่ไม่มีอะไร
เอาหน้าเพื่อนกันโกรธกันแป๊บๆเดี๋ยวก็หาย
เออแม่ แล้วทำไมตอนเด็กๆอ่ะไม่ให้ผมไปเล่นกับแก๊งผู้ชายบ้างอ่ะ
ถามทำไม
ผมก็แค่สงสัย หรือว่า ผมถูกแกล้ง
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วนิว ก็ตอนแกเด็กๆชอบไปแกล้งเด็กคนอื่นเขาจนเขาหมอบกันไปหมดฉันเองก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยลองเปลี่ยนให้ไปเล่นกับเด็กผู้หญิงเผื่อแกจะอ่อนโยนขึ้นมาบ้าง
ฮะ ผมเนี่ยนะไปรังแกคนอื่น แล้วทำไมผมไม่เห็นจำได้เลยอะ
ก็อย่างแกเนี่ยแหละชอบไปแกล้งคนอื่นเขาเรื่องมาตั้งนานมาแล้วถ้าแกจำไม่ได้มันก็ไม่แปลกหรอก
แสดงว่าเราไม่ได้อ่อนแอ แต่ว่าเราแข็งแกร่ง
เอ้า พูดคนเดียวอีก สงสัยใกล้จะบ้าแล้วมั้งแกเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นนิวเลยเนาะ เมื่อก่อนเห็นตัวติดกับแกงกับปลาตั้งโก แล้วแกเห็นมันบ้างไหมอะ
คือว่า
พวกแก นี่ที่ประจำของฉันน่ะ ช่วยลุกออกไปได้ปะ
แต่พวกฉันมานั่งก่อนนะ ที่นั่งก็มีตั้งเยอะแยะ แกก็ไปนั่งดิ
มานั่งก่อนก็ไปก่อนสิ ฉันจะได้นั่งบ้าง และอีกอย่างนะ ตรงนี้ก็เป็นที่ประจำของฉัน
ถ้าอยากนั่งโต๊ะตัวนี้มากทำไมไม่สลักชื่อไว้เลยล่ะพวกฉันจะได้รู้ว่าโต๊ะตัวไหนที่พวกฉันนั่งได้ตัวไหนมีสัมภเวสีเกาะอยู่
นี่แกว่าใคร
แล้วคิดว่าฉันว่าใครล่ะ
แกจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้
นิสัยเหมือนไอ้นายไม่มีผิด ถึงว่าเป็นแฟนกันได้ ดีนะนิวไม่ได้ไปคบกับคนแบบนั้น
คนอย่างแฟนฉันนี่มันยังไงเหรอ
ก็สวยแต่รูปจูบไม่หอมไง
พวกนี้แหละค่ะที่ด่าปีใหม่อ่ะ
แหม ก็นึกว่าใครที่แท้ก็ไอ้พวก
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
อย่าเลยนุก สงสารพวกมัน
แกจะสงสารพวกมันทำไมคนแบบพวกเนี้ยมันต้องโดนสักที
พวกผู้หญิงอย่างแกจะมาสู้อะไรผู้ชายอย่างพวกฉันได้แค่ดีดนิดเดียวอะกระดูกก็หักแล้ว
ถ้าต้องเกิดเป็นผู้ชายแบบพวกแกแล้วมากลางใส่ผู้หญิงแบบเนี้ยเสียชาติเกิดแย่เลยอ่ะฉันยอมเกิดเป็นหมาดีกว่า
อืมเมื่อกี้แกว่าไงนะ
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ยหยุด พวกแกทำอะไรนุกอะฮะอยากโดนนะใช่ไหมอยากเลือดออกนักเหรอ
อยากเลือดออกใช่ไหมโอ๊ยเฮ้ยรุมกระทืบมัน อยากเลือดออกใช่ไหมฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยพวกแกทำเพื่อนฉันเหรอ อย่าอยู่เลยโอ๊ย โอ๊ย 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 โอ๊ย
เบาๆหน่อยสินุก โอ๊ย โอ๊ย
ซ่าจริงๆเลยนะแกเนี่ยสู้ไม่เป็นก็ยังอยากจะสู้อีก
ใครบอกว่าสู้ไม่เป็นล่ะก็สู้เป็นอยู่หรอก ตอนเด็กอ่ะแม่ฉันบอกว่าฉันเป็นหัวโจกแล้วนะเว้ยถึงฉันจะดูเหมือนไม่มีทางสู้ก็เถอะแต่ตอนเด็กอ่ะฉันแข็งแกร่งมาก
นี่ขนาดสู้เก่งนะสภาพแกยังเป็นขนาดนี้ถ้าสู้ไม่เป็นนี่สภาพจะขนาดไหนเนี่ย
ช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านไปแล้วอ่ะ ฉันฝากแกซื้อพัตเตอร์ยาหน่อยสิ
อืมจะไปซื้อของกินพอดีเดี๋ยวซื้อมาเผื่อนะ
มา
ขอบใจแกมากเลยนะที่ช่วยฉันน่ะถ้าไม่ได้แกฉันคงแย่เลย แล้วตอนที่แกต่อยพวกนั้นน่ะแกโคตรเท่เลยรู้ป่ะสอนฉันบ้างดิ
เออฉันมีเรื่องจะบอกแกว่ะ
มีอะไรหรอ
เรื่องที่แกเล่าให้ฟังเมื่อกี้ แกจำอะไรได้บ้างไหม
เอาจริงฉันก็จำอะไรไม่ได้หรอกเรื่องมันนานมาแล้วอ่ะจำได้ก็แปลก
แกจำไม่ได้ก็ถูกแล้วเพราะคนที่รังแกเพื่อนทุกคนตอนนั้นน่ะไม่ใช่แกหรอกแต่เป็นฉันเอง
ฮะ แกหมายความว่าไงอ่ะ
ก็ตอนนั้นมันมีคนอื่นมาชอบแกล้งแกอะแล้วฉันหงุดหงิดก็เลยจัดการมันซะน่วมเลย แต่พอเรื่องมันถึงหูคุณครูฉันก็กลัวว่าฉันจะโดนตีก็เลยบ้วนความคิดให้แก
ก็ว่าล่ะทำไมไม่มีอะไรเหลือในสมองฉันเลยเพราะฉันไม่ได้ทำนี่เองแกนี่มันแสบจริงเลยนะ
ขอโทษจริงๆนะตอนนั้นฉันยังเด็กอ่ะก็เลยทำอะไรแบบนั้นลงไปถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันก็คงไม่ทำ
เออช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านมานานแล้วที่จริงอ่ะฉันต้องขอบคุณแกด้วยซ้ำที่คอยปกป้องฉันมาตลอดทั้งที่มันไม่ใช่หน้าที่ของแกด้วย
ฉันเต็มใจก็แกเป็นเพื่อนสนิทฉันนี่
แกคิดกับฉันแค่เพื่อนจริงๆเหรอ
แหม หวานกันจังเลยนะคงเพื่อนไม่ต้องมีแล้วดิเดินไม่รอเพื่อนแล้วมั้ง
เฮ้ย ไออ่อนนี่มันมีแฟนแล้วนี่หว่า
แต๋วแต๋วแบบนี้มีแฟนได้ด้วยเหรอวะ
พวกแกว่าไงนะ ฟื้นความจำกันหน่อยไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ
เออเจ็บแล้วหัดจำกันซะบ้าง
จ้าจ้าจ้า ไปดีว่ารอเลยอ่ะไป
ไม่ต้องห่วงนะฉันจะดูแลแกเอง
ขอบคุณมากนะนุก
เออถึงจะดูงงๆแต่ก็น่ารักดี